สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ อยู่กับน้องพิมพิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมโสภณเพชรสว่างครับ
ค่ะ ก็ต้อนรับเช้าวันจันทร์ที่ 19 มกราคมนะคะอาจารย์ ต้อนรับอาจารย์ด้วยนะ
โอ้
แต่รู้สึกว่าเสียงหายไป1สัปดาห์
หายไป อาทิตย์หนึ่ง
<laughs> นะคะ
นี่มัน
ได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่าคะอาจารย์
เพิ่งรู้ว่าตัวเองแก่
ค่ะ
คือพอไปนอนโรงพยาบาลนี่ทำให้เขานึกถึงว่าเอ๊ะทำไมเขาคิดถึงท่านทักษิณ ไปโรงพยาบาลเอกชน2 คืนหมดไป 37,000
โอ้ค่ะอาจารย์
ก็ดีที่ว่าเป็นสสเขามี เขาว่ามีสวัสดิการให้ปีหนึ่ง ไม่เกิน 50,000 บาท
ค่ะอาจารย์
เราก็ยังพอเบิกได้แต่ก็อาศัยเป็นลูกเป็นผู้ปรึกษาบ้าง
ค่ะอันนี้ ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้างเทศบาลบ้าง
ค่ะ
นี่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาทำยังไง
นั่นน่ะสิคะอาจารย์ ต้องใช้อะไรนะ บัตรทองอะค่ะอาจารย์
ก็เนี่ยชาวบ้านมันถึงคิดถึงไอ้ความเป็นความตายเรามันอย่างบ้านนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามไปที่บ้านก็พี่น้องก็ตามไปถามก็ถือโอกาสที่จะ
ก็เห็น
พูดให้
มีคำถามฝากมาใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ
คืออย่างนี้เรื่องของคดีอาญาเนี่ย ทาง จำเลยเนี่ยรับสารภาพ นะครับ ศาลก็พิจารณาพิพากษาโทษแล้ว ที่ถ้าหากว่าอัยการเขาไม่พอใจคำพิพากษาเขาก็สามารถอุทธรณ์ได้ที่อำเภอนารองวิ่งมาหาผมแนะนำว่าให้รับสารภาพไปเถอะเราทำผิด แล้วก็วัน เกิดสมเด็จพระเทพเนี่ย ครบ60 ปีเนี่ยจะมีการอภัยโทษ ยังไงเราอาจจะลดโทษลงไปอีกหรืออาจจะหลุดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าอัยการเขาอุทธรณ์ไป มันพ้นคาบเกี่ยวไป ทีนี้ชาวบ้านเข้าใจว่าอัยการไปฟ้องคดีใหม่ ความจริงไม่ใช่ฮะ คือคดีอาญาเนี่ยชั้นต้นตัดสินแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจก็อุทธรณ์ได้ ต่อศาลอุทธรณ์
ค่ะ
ถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วไม่พอใจก็สามารถฎีกาได้ นะครับอันนี้ก็กราบเรียนให้ทราบเพื่อที่จะได้รู้ไม่ใช่คดีใหม่เป็นคดีเก่าแต่เขาอุทธรณ์ เรื่องอันหนึ่งก็มาหาที่นางรองในเรื่องขายที่สปก.อันนี้ก็กราบเรียนท่านว่า ถ้ามีเรื่องขึ้นทำเป็นเรื่องร้องเรียนถึงผู้ว่าการจังหวัดนะครับ เขาต้องสอบสวน ถ้ามีการขายจริงเขายึดคืนนะฮะ เพราะว่าที่สปก.เป็นที่หลวง ทางสปก.ก็เอามาจากออกกฤษฎีกาเอามาจากของป่าไม้บ้างป่าสงวนหรือเขตอุทยานแห่งชาติหรือที่สาธารณประโยชน์ เสร็จแล้วก็จะมีเงื่อนไขว่าให้เกษตรกร ทำกิน ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนผิดเงื่อนไขเขายึดคืนได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่า เห็นเขาขายก็จะไปซื้อเนี่ยต้องเสี่ยงเอาเอง นะครับอันนี้ก็เรียนเพื่อที่จะให้ทราบ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้มีสามี ภรรยากัน เพราะตอนรักกันก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งผมก็บอกไม่ได้จดทะเบียนสมรส ผมก็บอกอย่าไปเลิกกันเลยถ้าอยู่กันได้ก็ทนอยู่กันไปมาลูกเต้าเดี๋ยวก็ฝ่ายชายก็มี เมียใหม่ไอ้เมียก็ยังสาวมีผัวใหม่ก็ยุ่งลูก ก็มีปัญหาเรื่องแบ่งทรัพย์สินก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับประการแรกเรื่องลูกก่อน ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสนี่ ลูกเป็นลูกของแม่เขา พ่อไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลี้ยงดู นะครับประการที่หนึ่งประการที่สองก็บอกว่าไอ้บ้านไปสร้างในที่แม่ยายเนี่ยมันเป็นเงินของเขากับผัวเมียทำมาหาได้ด้วยกัน
ค่ะ ผัวเมียทำด้วยกันค่ะ
ผมก็บอกไอ้ต้องแบ่งคนละครึ่งถ้าแบ่งมันก็พัง
ค่ะ
กฎหมายเขาบอกถ้าแบ่งไม่ได้ก็เอาไปขาย นะครับก็มาเอาเงินมาแบ่งกัน บอกแม่ยายเป็นชื่อเจ้าของบ้านไอ้นั่นชื่อเจ้าของบ้านแต่เราต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่า เงินนี่เราสร้างแต่ใส่ชื่อแม่ยายเป็นเจ้าบ้านเฉยๆมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของกรรมสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แต่อะไรก็ตามนะครับถ้าสามารถคุยกันได้เอาบ้านก็เอาไปแล้วเอาเงินมาอีกฝ่ายหนึ่งเอาเงินมาตีราคากันซะ
ค่ะ
และไอ้นี่ลึกไปกว่านั้นอีก สามีเนี่ย ตอนแรกก็มีเงินก้อนหนึ่งของสามีเนี่ยเอามาดำเนินการลงทุน1 ล้าน ตอนนี้เมียไปใช้จ่ายในหมดแล้ว พูดทำนองว่าเอ้เมียต้องมาแบ่งให้ไหม
ค่ะ
ผมบอกว่าอันนี้มันใช้ไปหมดแล้วก็หมดไป จะมาแบ่งกันยังไงก็เอาเงินมาใช้ในครอบครัวในบ้านไป
ค่ะอาจารย์
นะครับอันนี้ก็เรียนว่าจะแบ่งกันได้เฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่หรือหนี้สินที่มีอยู่ด้วยกัน เช่นภรรยาไปกู้เงินเราเซ็นเป็นค้ำประกัน หรือเป็นพยานรู้เห็นเอามาใช้จ่ายในบริษัทใช้จ่ายในทำการค้า ถ้าเป็นหนี้มาก็เราต้องรับผิดชอบร่วมด้วย
อืมค่ะ
นะครับ หมายความว่า
นี่ต้องรับแต่ว่าเงินใช้หมดนี่ไม่ต้องไปหามาคืนมาแบ่งใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> หลายคนสงสัยนะคะเมื่อวานก็มีโทรมาเหมือนกัน
นะครับไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะนั่นอยู่
ค่ะ
นะครับ เรื่องมรดกก็เรื่องเก่าๆท่านผู้ชมฮะพี่กับน้อง พี่เป็นผู้จัดการมรดกแล้วจะไปเอาขายตัวเองนี่อันนี้มีความผิด ยักยอกทรัพย์มรดกแต่ ผมกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะ ระวังเรื่องอายุความ ไม่ใช่ปล่อยไปตัวเองอยู่กรุงเทพมีที่นาอยู่นู่นอยู่ ที่ร้อยเอ็ด ไม่ได้สนใจเลยพ่อแม่ตายตั้งเป็น10 ปีอย่างนี้ระวังเรื่องอายุความ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามผมกราบเรียนว่าอย่างไรก็คิดถึงเรื่องของเอาศีลธรรมเป็นหลัก เราเป็นลูกเขาก็เป็นลูกเขาแบ่งกันได้ก็แบ่งกัน นะครับอย่าไปโลภเลยตายแล้วไปไม่ได้ผมนี่นอนป่วยอยู่2 คืนนี่นอนหายใจไม่ออกกลัวตายเหมือนกันนะ
ค่ะอาจารย์มาช่วงที่เขาเรียกว่า
ก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะมันเนี่ยที่พระท่านก็พูดถูกไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเนี่ยเราหนีไม่พ้น
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะงั้นถ้าคิดถึงตรงนี้แล้วนี่ เราเป็นพ่อแม่พี่น้องกันจะลูกต่างพ่อต่างแม่ก็แล้วแต่ก็มาจากพ่อมาจากแม่ด้วยกันเนี่ยอันไหนที่มันพอผ่อนผันกันได้ อารมณ์อร่วยแบ่งปันกันได้ นะครับอย่าไปคิดเอาทิฏฐิ พอทิฏฐิขึ้นมาก็ ทนายเอาไปกินหมด คนทนายทนำเอาไปกินหมด
ค่ะ
แล้วมีเรื่องหนึ่งผมกำลังจะหาให้ทนายโชคชัยช่วยดูให้เกี่ยวกับเรื่องอันนี้เรื่องของ
เป็น
เป็นเรื่องของเครื่องหมายการค้านี่กับพี่น้องไม่ใช่คนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวผมจะให้คุณโชคชัยคอยช่วยนั่นด้วยนะครับก็ขออนุญาตวันนี้ก็เล่าช่วงหายไปนี่มีคนถามมาก็เล่าให้ฟัง
นี่ขณะอาจารย์ไม่สบายนะคะก็ยังมีราย
ไปหาที่บ้านแล้ว
หนาไปหาที่บ้านก็ยัง
ก็ลุกขึ้นได้ก็คุยกันไป
ค่ะอาจารย์
ครับผม
ก็มาต่อนิดนึงในเรื่องครอบครัวนะคะไปดูที่ครอบครัวคนดังกันนิดนึงซึ่งมีข่าวออกมานะคะอาจารย์ก็ครอบครัวของคุณตั๊กบงกชเนี่ยแหละหรือว่าคุณตั๊กเบญจรงกุลนะคะเป็นภรรยาของเสี่ยบุญชัย
ฮะ ฮะ ฮะ
นะคะที่เรารู้จักกันดีนะคะปรากฏว่าตอนนี้ค่ะอาจารย์ คุณตั๊กเนี่ยถูกปลอมในเรื่องของไลน์โปรแกรมไลน์ที่เราใช้กันอยู่ในมือถือเนี่ยค่ะอาจารย์
ฮะ
แล้วก็เอารูปคุณตั๊กนะเอารูปแบบว่าอุ้มลูกนะคะแล้วก็มามีการโพสต์ข้อความ
อืม
นะคะบอกว่าในกรณีเรื่องว่า <coughs> เกี่ยวกับเรื่องเหมือนชู้สาวว่าเสี่ยบุญชัยเนี่ยมีกิ๊กนะมีการซื้อรถให้นะ คะแล้วก็โพสต์ในเรื่องแบบทำให้เขาเสื่อมเสีย นะคะตรงนี้เนี่ยในเรื่องของความผิดเดี๋ยวนี้มันใช้กันง่ายอาจารย์จะตั้งชื่อเป็นใครก็ได้นะจะตั้งชื่อเป็นน้องพิมพ์อีกก็ได้วันนั้นเปิดไปเจออ้าวพิมพารัตน์เอ๊ะมีชื่อเหมือนกันเนี่ยกรณีแบบนี้บางทีเราก็ตกใจนะคะชื่อเหมือนกันเราสับใช้ชื่อที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้ว
ครับ นั่นเดี๋ยวยังงงอยู่
นะคะคราวนี้ว่าทางทนายของเสี่ยบุญชัยเนี่ยนะคะบอกว่ามีบุคคลเนี่ยที่มาปลอมบัญชีนะคะเป็นปลอมแปลงใช้ไลน์ใช้ชื่อว่าตั๊กบงกฎเนี่ยแหละแต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์แล้วก็เป็นชื่อของคุณตั๊กนะคะในโปรไฟล์ในรูปอย่างที่บอกก็เป็นรูปคุณตั๊กแล้วก็อุ้มลูกอยู่ซึ่งแสดงชัดเจนเลยว่าถ้าใครที่เข้าไปเห็นเนี่ยก็จะต้องเข้าใจว่า
ฮะ
เป็นคุณตั๊ก
ครับ
แน่นอนนะคะคราวนี้ว่ามันมีการสนทนาข้อความเขาบอกว่ามันเป็นข้อความอันเป็นเท็จนะคะในบุคคลที่ ที่กล่าวอ้างเนี่ยที่ใช้นะคะปลอมแปลงในเรื่องของไลน์บอกว่าแฟนตั๊กเนี่ยเขายอมรับผิดและแค่ซื้อรถให้ซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยท่านทนายบอกว่าไม่เป็นความจริงเลยทำให้เสี่ยบุญชัยเนี่ยเสื่อมเสียในเรื่องของชื่อเสียงนะคะก็เลยมอบหมายเนี่ยให้ทางทนายเนี่ยดำเนินการละ
อ่า อืม มัน
นะในข้อกล่าวหาที่เรียกว่ากระทำความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์อาจารย์
คอมพิวเตอร์ด้วยมันเข้าข่ายหมิ่นประมาทอะทำ
หมิ่นด้วยไหม
หมิ่นประมาทเอาข้อความไปเท็จไปใส่ความเขาทำให้เขาเสียหายถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มีความผิดทั้งอาญาและทางแพ่งที่เขาจะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วย
อ๋อได้ทั้งอาญาทั้งทางแพ่งเลยนะคะอาจารย์
อันนี้ก็ต้องการอาจจะอิจฉาเขาเห็นเขามีความสุขก็อิจฉาเขา
นั่นน่ะสิคือไปสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวของเขาอะค่ะอาจารย์ซึ่งจริงเขาก็น่ารักนะคะเคยเจอท่านทั้งสองคนเลยแหละในงานหนึ่ง
เออ ครับ ก็ขอให้เขารักกันยืนยาวคนหนึ่งผัวมีอายุผัวแก่เมียสาวก็ต้อง
ค่ะ
ประคับประคองกันไป
นะคะก็เลย
มีอันหนึ่งที่น้องพิมพ์อย่างนี้
ค่ะอาจารย์
เมื่อ ดูข่าวมันน่าจะเป็นข้อเตือนคือเรื่องของ
ค่ะ อาจารย์มองเรื่องไหนคะ
มอเตอร์ไซค์บนทางด่วนสายบางนาดินแดงเนี่ย
ขับรถอ๋อ ค่ะอาจารย์
ขี่ไปแล้วก็ซ้อนมันก็ย้อนสอนเขา
ค่ะ ขับย้อนสอนใช่ไหมคะ
ขึ้นไปย้อนไปเลยซึ่งมอเตอร์ไซค์ปกติเขาห้ามขึ้นอยู่ได้ทางด่วน
ค่ะอาจารย์
ไปย้อนก็คิดว่าจะลงเสร็จก็ไปถูกเฉี่ยวชนกับรถยนต์
ก็คือรถยนต์ที่วิ่งทางปกติค่ะ
ไอ้คนขับเนี่ยตาย
ค่ะอาจารย์
ไอ้คนซ้อนนี่บาดเจ็บสาหัส
สาหัสค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากจะเตือนก็คือว่า หนึ่งมอเตอร์ไซค์นี่ตายฟรีนะครับ
ค่ะอาจารย์
เพราะเป็นคนฝ่ายผิด
ค่ะ
นะครับไอ้เจ็บก็เจ็บฟรีนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นต้องระวังอีกว่า ถ้าเกิดเขาเสียหายขึ้นมารถเขาเสียหายขึ้นมานี่จะต้องรับผิดด้วย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ถามว่าถ้าฟ้องจากไหนล่ะตายแล้วเขาฟ้องจากกองมรดก
ค่ะ
ถ้าไม่มีก็แล้วไป
ค่ะอาจารย์
ผมเป็นห่วงตรงนี้ ถ้าวัยรุ่น 14-15 ปีไปบิดรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปชนเขาเจ็บอะไรเนี่ยหรือตายนี่เขาฟ้องใครรู้ไหมฟ้องผู้ปกครอง ว่าผู้ปกครองปล่อยปละละเลยไม่ได้ควบคุมดูแลเนี่ยทำให้ไอ้ลูกชายเนี่ยไปขับรถไปชนเขาลูกสาวไปชนเขานี่
ค่ะ
เคยมีฟ้องและศาลพิพากษาให้ใช้ด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเตือนว่า ต้องเตือนลูกนะครับขับมอเตอร์ไซค์นี่มันเมาแล้วก็ซิ่งไปขับรถไปสวนทางนี่ ตายฟรี
ค่ะอาจารย์
หรือแม้กระทั่งว่าขับธรรมดาก็แล้วแต่ไปซิ่งไปชนเขานี่ ระวังผู้ปกครองจะเดือดร้อนนะครับอันนี้ก็เป็นการเตือนอุทาหรณ์เตือนเหตุเกิดเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
วันที่ 18เนี่ยบนทางด่วนไอ้บางนา
ไม่แน่ใจว่าเขาบอกว่ากงเหล้าอยู่ด้วยเปล่านะหนังสือพิมพ์บอกว่ากงเหล้าด้วยก็เลยมีความคึกคะนองหรือเปล่าทำให้กล้าที่จะขับรถย้อนสอนแบบนั้นขับมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนแบบนั้นนะคะอาจารย์จริงๆแล้ว
ดินแดง แน่นอน ครับ ประมาทก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลงแล้ว
นิดเดียวกะว่านิดเดียวนะคะเนี่ยก็เกิดเหตุแบบนี้
ไม่ได้นั่นนะฮะ เพราะบนทางด่วนเขาก็เหยียบเต็มที่ของเขาเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์ก็นิดนึงนะคะก่อนปิดเบรกนี้ค่ะอาจารย์ในเรื่องของช่วยเหลือกันหน่อยละกันนะคะปิดเบรกด้วยการที่วอนนะคะผู้ใจบุญนะช่วยคนพิการนะคะเนื่องจากว่าถูกบ้านเนี่ยถูกพายุพัด
ครับ
นะถล่มพังเลยนะคะอันนี้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นคน
ครับ
บ้านพันสิงห์ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ทางสื่อเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้ทางคุณป้าเขาเองเนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกว่ามีความอัมพาตนะเคลื่อนไหวไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้
ครับ แล้วก็โชคร้ายโดนพายุ
นะคะ โดนพายุอีกก็เรียกว่าไม่มีที่อยู่เขาเรียกว่าขาดทุนทรัพย์ในการที่จะ ช่วยเหลือซื้อพวกวัสดุในการมุงหลังคานะคะอาจารย์
วันนี้เป็นเดิมทีคุณศรีนวลเนี่ยมาจากเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะ
ค่ะ คนกาฬสินธุ์ค่ะอาจารย์
คนอีสานแล้วไปอยู่ที่นู่น
ค่ะ ก็เลยวอนช่วยกันนิดนึง
แล้วติดต่อช่วยที่ไหนล่ะนี่
ค่ะอาจารย์ก็รบกวนฝากเป็นหมายเลขบัญชีเอาไว้นะคะอาจารย์เพราะว่าทางคุณประทีปนะคะแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยก็เลยพยายามที่จะหาทางช่วยโดยวิธีการอย่างนี้นะคะเนื่องจากว่านางศรีนางเนี่ยเขาไม่มีชื่อก็เลยไม่ได้รับสิทธิในเรื่องของเบี้ยยังชีพคนพิการก็เลยมีกระท่อมหลังเล็กๆเนี่ยนะคะซึ่งทางเขาเองเนี่ยคุณประทีปได้ทำแล้วก็ทำเรื่องไปให้ทางอบตนะคะตอนนี้ขาดในเรื่องอย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ
หลังกระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อื่นๆนะคะซึ่งคาดว่าเขาบอกว่าใช้งบประมาณอย่างน้อย 30,000 บาทก็จึงอยากจะวอนนะคะผู้ใจบุญเนี่ยช่วยกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือวัสดุต่างๆได้นะคะที่สำหรับสร้างกระท่อม
ติดต่อได้ที่ไหนล่ะ
หรือว่าบ้าน นะคะก็เลยฝากหมายเลขบัญชีนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ฝากหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้นะคะ 081-488-3010 นะคะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเดี๋ยวรบกวนทางทีมงานขึ้นหมายเลขบัญชีให้นิดนึงละกัน
แล้วก็ ถ้ายังไงก็จำที่เป็นไปอบต
นะคะคุณประทีป ค่ะอาจารย์ ท่าเรือค่ะ
ท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ไปที่อบตก็ได้หรือนายกอบตฮะ
เอาไป มอบให้ท่านที่นั่นก็ได้นะคะขาดเพียงในเรื่องวัสดุต่างๆนะคะก็มูลค่าประมาณ
ครับ
30,000 บาทเท่านั้นเองท่านก็จะได้มีบ้านอยู่มีกระท่อมอยู่เล็กๆแล้วก็มีที่หลบฝน
นะ ครับ
นะคะเนื่องจากว่าเป็นคนพิการด้วยนะคะคือการที่ย้ายไปแล้วไม่มีเอกสารไม่มีบัตรเนี่ยมันก็ลำบากนะอาจารย์
อันตราย ฮะ
คือจริงๆจะมีเบี้ยคนพิการที่ทางรัฐบาลเขาให้
ครับ
แต่ว่าเมื่อไม่มีเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะ
ครับผม
นะคะอาจารย์สำหรับเคสของทาง คุณป้าท่านนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนางศรีนางศรีวิไลนะคะอายุ50 ปีนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ
ช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์นะคะต้อนรับแฟนรายการทางบ้านใครที่มีประเด็นคำถามต่างๆหรือว่าคิดถึงอาจารย์นะคะช่วงหน้าโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ